สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์ วันนี้พูดตรงๆนะว่าเรามาเฉลยแล้วว่า ถ้าเราไม่เคยสร้างบุญไว้กับองค์เทพแล้วเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอกที่ท่านจะยอมมาต่อบุญหรือท่านจะมาอยู่ด้วย หรือท่านจะมาลงทรงหรือจะมาผ่านญาณบารมีให้เราได้รู้ได้เห็นเรื่องราวของท่านพูดจริงนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นบุพกรรมเก่าที่เราเคยสร้างบารมีมาแต่เดิมนะบุพกรรมเก่าก็คือกรรมดีฝั่งกรรมดีที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติ ถามว่าทำไมท่านถึงได้เลือกเรามาทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะการเลือกเรามาทำหน้าที่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ผมบอกแค่นี้นะ ถามว่าทำไมมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทุกคนในโลกเนี้ย ล้วนแล้วแต่ เคยเกิดมา เกิดแก่เจ็บตายร่วมกันหมดเลยเอาพูดตรงๆไม่มีใครโกหกใครนะ พูดไปแล้วก็คือเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นสภาวะกรรมต่างๆ ที่เราจะต้องมาพบมาเจอแล้วจะต้องมารับใช้ท่านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสักอย่างนึงนี่เรื่องจริงครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
ปฏิภาหายะทุติยัมปิพพมมาปฏิภาหายะตติยัมปิพพมมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคา พระพรหมมหาเทวาคมามิหัง
พระพรหมมหาเทวาคมามิหัง
พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทะนามาอาอุเมกะโม
พรหมจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกาโม
ปิโย
ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
เทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
โอมนะโมสักกะเทว
นะโม เทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
วันทานังสุกิตามหาราโพ
ทุติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
เทติยัมปินะโมสักกะเทววันทานังสุกิตามหาราโพ
ตาติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภ
ตาติยัมปินะโมสักกะเทว วันทานังสุกิตามหาราโพ โอม อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ ถ้าไม่เคยมีบาปมีกรรมไม่เคยมีบุญกันเนี่ยท่านไม่มาให้เมื่อยหรอกแต่ที่ท่านมาทั้งหมดเนี่ยมันมีสภาวะกรรมในอดีต สภาวะกรรมในอดีตนี่คือสภาวะกรรมที่ นะบล็อกไปดีแล้วบล็อกไปเลย นะสภาวะกรรมในอดีตชาติก็คือสภาวะกรรมของการเคยเกิดร่วม
อืม
ถามว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่าหากทุกสิ่งเนี่ยในโลกเนี่ย มันต้องมีสภาวะกรรมร่วมกันมาถึงจะอะไรถึงจะได้เจอได้พบได้เห็น แต่ถ้าไม่เคยมีสภาวะกรรมร่วมเราอาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้เห็นไม่ได้รู้จักชื่อไม่ได้รู้จักแท้และอาจจะไม่ได้รู้จักว่าทำไมต้องมาทำหน้าที่อะไรแบบนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมโลกเนี่ย มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ มีคำว่าไม่บังเอิญถามว่าไม่บังเอิญเพราะอะไร มันจะบังเอิญได้ยังไงในเมื่อว่า1การเวลา2ลักษณะ3หน้าที่4มันต้องเคยพบเคยเจอมันถึงจะได้เจอนี่เรื่องจริงถ้าไม่เคยพบไม่เคยเจอจะไม่มีทางได้เจอโดยอัตโนมัติเลยนี่เรื่องจริง
คล้ายๆแบบนี้เปล่ามีบุญวาสนาต่อกันอย่างเช่นแบบว่าใครจะเกิดมาเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อแม่กันเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่สามีภรรยาต่อกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับชาติมาเกิดอีกชาติหนึ่งก็เหมือนท่านไปเป็นองค์เทพแล้วแล้วเราก็มาเป็นมนุษย์แล้วเราก็เหมือนกับว่าท่านก็แบบว่าเราเคยสัญญากับท่านว่าเราจะมาช่วยคนแทนท่าน ใช่ไหมอย่างงี้ใช่ไหม
ก่อนไว้อันนี้คือเป็นชาติที่ใกล้ที่สุดถ้าชาติใกล้ที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสัญญาเกี่ยวกับองค์เทพแต่ถ้าไม่ใช่ชาติไกลถ้าไกลๆที่สุดก็ถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกันก็คือเลือกจากบุพกรรมที่เคยร่วมกันมาแต่เดิมนี่เรื่องจริงนะ
บุพกรรมอย่างเช่นเกิดมาอย่างที่บอกไปว่าเคยเกี่ยวข้องกันมาเป็น สามีภรรยาเป็นพ่อแม่ลูกเป็นพี่น้องเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตัวสำคัญที่เชื่อมที่สุดคือตัวบุญเก่าตัวบุญเก่าก็คือว่าเคยทำบุญใส่บาตรร่วมกันเคยทำบุญเป็นคณะร่วมกันอะไรทำนองเนี้ยมันก็เลยเป็นเหตุไงเป็นเหตุให้ผูกกรรมดีเข้ามาร่วมกัน
อืม อ๋อ อืม
หลายๆคนก็เล่าให้ผมฟังว่าอะไรรู้ไหมพยายามจะเล่าว่าเขามีองค์เทพอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมเข้าใจเรื่องนี้อยู่แต่ว่าการจะเข้าใจเรื่องนี้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่าถ้าเราไม่เคยมีบุพกรรมจริงๆท่านไม่สามารถมาได้แต่ถ้าท่านมาได้หมายถึงว่ามันต้องมีเหตุแต่เดิมมาแต่เดิมเหตุก็คือว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั้นเวลานั้นช่วงนั้น แล้วมันทำให้เหมือนกับว่าสายใยของตัวบุญน่ะมันยังไม่ขาดจากกัน สายใยตัวบุญยังไม่ขาดหมายถึงว่าสายใยตัวบุญนั้นน่ะยังดำรงอยู่มาถึงทุกวันนี้พอดำรงอยู่เสร็จแล้วเนี่ยจึงทำให้เป็นเหมือนสายเชื่อมทำให้จิตกับกายสังขารของร่างทรงเนี่ยกลับมารวมตัวกันได้ถามว่ากลับมารวมตัวกันได้คือยังไง ก็มาเพื่อต่อบุญมาเพื่อใช้งานมาเพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้คนมาเพื่อเตือนผู้คนให้ทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีนะเพราะฉะนั้นองค์เทพต่างๆล้วนแต่มีความปรารถนาดีต่อมนุษย์แต่มนุษย์เนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจมนุษย์ส่วนใหญ่หัววิทยาศาสตร์จัดๆเขาก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องงมงายแต่คำว่างมงายในที่นี้คุณอย่าลืมว่าก่อนที่มนุษย์เราจะมีคำว่างมงายเนี่ยแต่เดิมอ่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สัพพัญญูเป็นผู้รู้ยิ่งกว่าใครๆท่านไปฝึกสมาธิตั้งเท่าไหร่ กว่าจะได้เห็นเหล่าพวกเทพพรหมเทวดาแล้วกว่าจะได้สื่อสารแล้วกว่าจะได้เอาหลักธรรมต่างๆ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นมาสอนมนุษย์แล้วถามว่ากว่ามนุษย์จะเข้าใจเรื่องราวต่างๆแล้วกว่าองค์เทพจะลงมาช่วยพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะกว่าจะมีหนึ่งพระพุทธเจ้าก่อนสองกว่าจะมีองค์ไอ้นี่เทวดาชั้นดุสิตมาช่วยกันแล้วไหนจะมีองค์ท้าวมหาพรหมองค์อินทร์ซึ่งองค์อินทร์นี่ก็เป็นพระโพธิสัตว์องค์พรหมบางองค์ก็เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกันถามว่าทุกวันเนี่ยในสายหลวงปู่ดูเชื่อว่าพระพรหมสายหลวงปู่ดูเนี่ยชื่ออะไรชื่อท้าวมหาปกาพรหมเป็นผู้ดูแลโลกมนุษย์ถามว่าเป็นคนช่วยโลกมนุษย์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือว่าอยู่ในบทพาหุงบทที่8ที่มีพระพุทธเจ้ามีชัยเหนือท้าวมหาปกาพรหม
ร้อน
ถามว่า
เพราะว่าท้าวมหาปากาพรหมมาทำไมนะ
ท้าท่านถ้าบางตำราก็บอกว่าที่วิหารเวฬุวันลงมาที่วิหารเชตวันมาท้าพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์แต่ว่าถ้าในตำราเนี่ยในหนังสือต่างๆก็จะเขียนว่าพระพุทธเจ้าขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนความคิดของท้าวมหาปกาพรหมแต่โดยจริงแล้วไม่ว่าใครจะเปลี่ยนก็ตามนะสุดท้ายแล้วอ่ะการที่มีพระพรหมพระอินทร์อยู่เนี่ยครองโลกเนี่ยดูแลทุกอย่างส่วนใหญ่แล้วตำแหน่งพวกนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์เป็นส่วนใหญ่หรือคนทรงฌานหรือว่าคนที่มีธรรมคุณงามความดีในอดีตชาติมาเพราะฉะนั้นผู้ที่จะปกครองหนึ่งประเทศ ปกครองเขตสวรรค์ปกครองเขตพรหมได้จะต้องมีอารมณ์เป็นพระโพธิสัตว์คือมีอารมณ์เป็นกลาง อารมณ์เป็นกลางอารมณ์เป็นกลางคืออะไรไม่เอียงเข้าฝั่งใครแล้วก็ไม่เข้าข้างใครโดยตรงแต่ว่า มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นไปตามหลักแห่งจักรวาลก็คือหลักแห่งอะไรหลักแห่งความเป็นจริงไม่มีความเท็จถามว่าจึงให้เหล่าพระอินทร์เนี่ยพระพรหมมาปกครองถามว่ามีเทวดามีบุญมากกว่าพระอินทร์ไหมมีแต่ว่า ใจพระอินทร์จะต้องเป็นกลางถ้าใจพระอินทร์ไม่เป็นกลางแล้วจะปกครองไม่ได้ใจพระอินทร์เลยต้องเป็นกลางนะพระอินทร์ทุกยุคทุกสมัยจะต้องใจมีใจเป็นกลางแต่ถามว่าเทวดามีใจเอียงไหม มีสำหรับพวกตัวเองอันนี้มีนะไม่ใช่ไม่มีผมก็บอกได้เลยมีจริงๆเรื่องเนี้ยแต่ว่า ท่านจะจิตใจเอียงให้กับใครกับคนสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเป็นประจำคนไหนที่เจริญสมาธิอ่ะท่านจะมีจิตใจเอียงให้ทำไมจิตใจเอียงเพราะท่านนับถือพระพุทธเจ้าแล้วคนเนี่ยที่สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาบ่อยๆท่านจะได้ยินเสียง ถ้าท่านได้ยินเสียงแล้วท่านช่วยนะไม่ใช่ไม่ช่วยช่วยจริงๆแต่การช่วยต่างๆที่จะเกิดขึ้น
เทวดาทุกองค์เลยหรือเปล่า
ทุกองค์เลยถ้าเคยได้ยินเสียงคนคนนั้นสวดมนต์เมื่อไหร่ก็นั่นน่ะแหละ ถ้าเทวดาแทบจะทุกองค์เลยเพราะว่ารู้ไหมว่าคนที่สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาประจำอ่ะตัวจะสว่าง เวลาไปไหนมาไหนอ่ะตัวสว่างพวกผีพวกเทวดาชอบ
หมายถึงในภพภูมิ
มนุษย์เนี่ยแหละ มนุษย์เนี่ยแหละ
อ่ะแล้วเราจะเห็นเหรอว่าแบบไอ้คนนี้เดินมาแล้วทำไมมันสว่าง
มา ถ้าเป็นผีเห็นเป็นเทวดาเห็น
เออนั่นแหละหมายถึงภพภูมิ
เพราะว่ากำลังบุญน่ะในการสวดอ่ะของแต่ละวันน่ะตัวนั้นจะเป็นตัวชี้กำลังบุญบุญที่ชัดขึ้นมา
คือเหมือนจะเป็นผีเห็นเทวดาเห็นมากกว่าที่จะเป็นคนเห็น
ใช่ ใช่เพราะว่าถามว่าทำไมพวกผีพวกเทวดาถึงได้หอมบุญเพราะว่าบุญเหล่านี้เป็นบุญที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้กระแส ทั้งการสวดมนต์การภาวนาการแผ่เมตตาการเข้าสมาธินึกถึงพุทธานุสติเป็นการดึงกำลังพระพุทธเจ้าลงมาแม้กระทั่งการสวดมนต์นี่ก็เป็นการดึงกำลังของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาช่วยอันนี้เรื่องจริงครับแต่คนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจต้องปฏิบัติเองจะรู้เรื่อง
ใช่
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับนะ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพระลึกชาตินะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับสอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับแล้วผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 หมดเวลาแล้ว
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ